ในคลิปนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับการรับสมัครเลือกตั้งอบต.นะครับ ซึ่งจะรับสมัครกันในวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับ คลิปนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงการออกใบรับ ใบสมัครรับเลือกตั้ง กับการให้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งกันนะครับ วิธีการนะครับ การออกใบรับใบสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ระเบียบกำหนดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น ออกใบรับใบสมัครแก่ผู้สมัคร หลังจากที่เราเนี่ยมีการออกใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมการสมัครแล้วนะครับ ก็คือตรวจสอบ เอกสารหลักฐานการกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว มีการชำระเงินค่าธรรมเนียมการสมัครออกใบเสร็จแล้วเนี่ย จึงจะให้ ใบรับใบสมัคร โดยเรียงตามลำดับการยื่นใบสมัคร ตามแบบสถพท สี่ทับสาม ให้กับผู้สมัคร หลังจากที่มีการออกใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมการสมัคร และก็ให้ทำสำเนาคู่ฉบับเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ออกหลักฐานการรับสมัครรับเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครใดแล้วเนี่ย ผู้สมัครนั้นเนี่ยจะถอนการสมัครมิได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าชำระเงินแล้วออกหลักฐานการรับสมัครแล้วถอนการสมัครไม่ได้นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นกำหนดเวลาสมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นสรุป การรับสมัครรับเลือกตั้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ และให้ส่งเงินค่าธรรมเนียมการสมัครให้กับท้องถิ่นที่มีการเลือกตั้งนั้นต่อไป นะนี่คือวิธีการออกใบรับใบสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูการให้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ การให้หมายเลขประจำตัวเนี่ย ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะได้รับหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ที่ใช้ในการลงคะแนนนะก็คือเป็นหมายเลขที่เราไปใช้ในการหาเสียง นะครับ แล้วก็ใช้ในการไปกาเครื่องหมายกากบาทเพื่อลงคะแนนเลือกตั้ง ได้รับตามลำดับก่อนหลังการยื่นใบสมัคร ตามลำดับที่ใบรับใบสมัคร เพราะฉะนั้นเราได้ลำดับที่ของใบรับใบสมัครลำดับที่เท่าใดเนี่ย นะครับนั่นก็จะเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่ใช้ลงคะแนนตามแบบสถพท สี่ทับสาม ที่ผู้อำนวย ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้นะครับ อาจจะออกให้เป็นแต่ละคนหรือ บางคนก็สมัครเป็นกลุ่มนะครับอาจจะให้เป็นคนหรือเป็นกลุ่มเป็นผู้แทนมานะครับกรณีที่ผู้สมัครใดยื่นเป็นเป็นรายกลุ่มเนี่ยเป็นรายกลุ่มนะครับ ผู้สมัครกลุ่มนั้นเนี่ย จะได้รับหมายเลขเรียงลำดับนะหมายเลขเรียงตามลำดับของกลุ่ม จนครบจำนวนผู้สมัครทุกคนในกลุ่มเช่นกลุ่มนั้นมีห้าคน แล้วท่านได้หมายเลขห้า อ่าก็จะเรียงเริ่มต้นคนคนที่หนึ่งเป็นหมายเลขห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นต้นจนกว่าจะครบในในกลุ่มนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ย กรณีบุคคลที่ไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ตามประกาศตามแบบสธพทสี่ทับสี่เนี่ย และปรากฏว่าต่อมานะครับต่อมาเนี่ย คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยให้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งได้ ตามกฎหมายนะครับก็ให้ถือว่าผู้นั้นได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ตามลำดับ เลขที่ใบรับใบสมัคร ที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ หมายความว่า กรณี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเขาออกใบรับใบสมัครให้แล้วแล้วก็ยื่นสมัครแล้วนะครับปรากฏว่า เป็นผู้ที่ เขาจะต้องไปตรวจสอบนะครับ ก็คือกรณีที่ยื่นสมัครไปแล้วแล้วปรากฏว่าเขาไปตรวจสอบแล้ว ถูกตัดชื่อออกไปนะครับเป็นกรณีที่มีข้อสงสัยว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิสมัครโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งไม่ได้ประกาศชื่อของเรา แล้วต่อมาเนี่ยอาจจะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับและคณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยให้เป็นผู้มีสิทธิสมัครเนี่ย เมื่อท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้มีสิทธิสมัคร ก็จะได้รับหมายเลขลำดับเดิมนะลำดับเดิมที่เราได้รับ ได้ยื่นเอาไว้ที่เขาออกใบรับใบสมัครให้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเราได้หมายเลขหนึ่งนะ หมายเลขหนึ่งในการยื่นใบสมัครแต่ปรากฏว่าประกาศออกมาแล้วหมายเลขหนึ่งเนี่ย ผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่น ได้ตรวจสอบแล้ว มีเหตุ ที่เชื่อว่าอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิสมัครแล้วหมายเลขหนึ่งก็ไม่ได้มีการประกาศรายชื่อลำดับที่หนึ่งออกมานะครับ ก็จะเว้นเอาไว้นะครับ ก็จะประกาศชื่อตามลำดับถัดไป ทีนี้เมื่อกกตวินิจฉัยว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยมีสิทธิสมัคร หมายเลขนั้นก็ยังคงเป็นของผู้ที่ รายชื่อในครั้งแรกเนี่ยที่ที่หายไปที่ไม่มีชื่อถ้าเขารับรองแล้วว่าสมัครได้ก็จะได้รับหมายเลขหนึ่งกลับมา เป็นเป็นลำดับของเรานั่นเองนะครับนี่คือการให้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ